แต่เราแค่เก็บขยะอะไรให้เรียบร้อย
นิลิน
โทษนะ
นิลินคือคนที่สอนคำว่าเป็นตาเซิร์
แซบวาซาบิ
น้ำเปล่าที่ไหนอันนี้
เป็นแต่งตัวพี่รักแต่งตัวเท่จังใช่นิลินเซ็กซี่แท้แมนแล้ว
มาดูนิลินดิ มาดูนิลินแต่งตัวดิ เบิร์ดคำสิว้าวนี่เอากางเกงในมาใส่ปะนี่โอ้โห ไม่มีชุดใส่แล้วใช่ไหมไม่มีกางเกงใส่แล้วโอเคเพื่อเลยเอากางเกงในมาใส่
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วเขาขนกลับไปหมดเลยค่ะ
กางเกงนิลินแซ่บ สวยขี้หยอดมาก
สวยสวยขี้ยอด
วงเวียน
สวยขี่ยอยปะจ้า
บอจ้าแต่หน้าทุกคนแบบยมไม่ไหวแล้วอะ
ยมมากอ่ะ
ยอมไหม
ยมแบบง่วงนอนแบบง่วงคักง่วงมาก
อุ้ยไปละเพื่อนมากละ ป้าสาวๆไป
ม่วนหลาย หน้าสาวไปไหนวะ
สาวๆเดิน
ของคุณสุรักษ์เอง
ไปสุรักก็ถือสิถ้างั้นอ่ะ
ไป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 
แม่ผู้ใดนี่
บอ
คุณ
กางเกง
ไป
ไปทางนู้นไปทางนู้น
โกโก้
เหมือนคน เหมือนแกงอีสานพาม่วนอะเราอะ
ไปเดิน
อีสานเซินเจิ้นด้วยนะ
เซินเซิน
เซินเจิ้น
เจ้าอะทองแดงคอยเซินเซิน
เซินเจิ้นทองแดงแปลว่าหยาง
ทองแดงก็แปลว่าแบบเหมือนเซินเซินนั่นแหละ
เหมือนเซินเจิ้น แมน กลับพรุ่งนี้กี่โมงพรุ่งนี้น่าจะถึงกรุงเทพประมาณ 2 ทุ่มค่ะทุกคนถ้าจะมาสุวรรณภูมิปะ
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิตอน2 ทุ่ม เฮ้ยไปดูของล็อบบี้กัน ชอบพี่ชอบไปลุ้นของที่ล็อบบี้มากเลยว่าแบบจะมีอะไรมาด้วยกันดีมาเป็นเพื่อนคอยได้บอทุกคนมีผลไม้อุ้ยเสียงดังมาก มีผลไม้ มีผลไม้แล้วก็ ไม่มีผลไม้นะ หมดแล้ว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  มิสแกนอุทัยธานี เฮ้ยเหมือนจะมีรองเท้ามาส่งอ่ะ รองเท้าอยู่ใส รองเท้าค่อยอยู่ใส อยู่สายอยู่สายวิชานมไข่มุกใครอ่ะ น่ากินจุง รองเท้าอยู่ไหนอ่ะ ปอยรองเท้ามาส่งแล้วยัง รองเท้ามาส่งแล้วยัง น่าจะยัง ปะ เราได้ผลไม้เหมือนรู้เลยว่าต้องกินผลไม้ต่อ